สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับ อู่ TK Auto ซอยรามอินทรา109นะครับรับซ่อมเชฟโรเลต และรถยนต์ทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้ แคปติว่า C140 เบนซินนะครับ LV9 นะครับมาด้วยเรื่องของไฟเครื่องยนต์โชว์แล้วก็ไฟลื่นถลายโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาสแกนโค้ดกันเลยนะครับว่า ดูซิว่ามันขึ้นโค้ดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราใช้เครื่องมือของ AUTEL นะครับ รุ่น MS 906 Pro นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเลือก หมวดนะครับเครื่องยนต์ เดี๋ยวเราให้เครื่องมือมันสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไฟเครื่องยนต์โชว์กับไฟลื่นถลายเนี่ยมันขึ้นโค้ดอะไรนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โค้ด Engine นะครับเครื่องยนต์ P0300 ครับ Engine Misfire Detected นะครับ ตัวนี้คือ กล่องควบคุมเครื่องยนต์มันตรวจสอบพบได้ว่ามีการ จุดระเบิดไม่ครบสูบนะครับ ของสูบใดสูบหนึ่งนะครับมันก็จะแจ้งไฟเครื่องยนต์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ Misfire อาจจะเกิดจากหัวฉีดนะครับเสื่อมสภาพหัวเทียนเสื่อมสภาพน้ำมันสกปรกกองเชื้อเพลิงตัน นะครับ เป็นไปได้หมดนะครับคอยจุดระเบิดเสีย นะครับ ส่วน ABS โชว์มันขึ้นโค้ด C0561 นะครับ ก็คือไอ้โค้ดเนี่ยมันจะมาคู่กันกับ Misfire เลยนะครับ ถ้าเป็น Captiva นะฮะ พอโค้ด Misfire ขึ้นมันก็จะขึ้นโค้ดนี้ขึ้นมาเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองลบดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลบดูว่ามันจะออกไหมนะครับ ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเครื่องยนต์กับไฟถนนลื่นถลายนะครับหายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่า มันยังมีโค้ดอะไรเหลืออยู่ไหม ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งโค้ดนะครับ ตรวจจุดจับ การจุดระเบิดไม่ครบสูบนะครับเดี๋ยวลองลบอีกที สแกนใหม่อีกรอบนะครับ โอเค สแกน 100% แล้ว ไม่มีโค้ดค้างในระบบนะครับ Engine ก็ไม่มี Transmission Control Module TCM นะครับ ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งทดสอบดูนะครับ มันจะขึ้นอีกไหมครับ โอเคครับ ฝากไว้เป็นข้อมูลคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สนใจโทรสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ รามอินทรา 109 นะครับ 082 454 9483 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ